โค้ชแบงค์คะไข่ผำอ่ะมันดีจริงหรือเปล่าอ่ะหรือว่ามันเป็นแค่กระแสความนิยมเท่านั้น
ไข่ผำนะถ้าถามผมครับคิดว่าน่าจะอยู่นานเพราะว่ามันเป็น superfood ที่หนึ่งมีงานวิจัยรองรับว่าโปรตีน 30% ล้วนๆเลยที่อยู่ในนั้นโอเมก้า 3 ก็มีวิตามิน B12 ก็มีและโปรตีน 30% นั้นนะ9ชนิดเป็นโปรตีนจำเป็นกรดอะมิโนจำเป็นครบ 9 เลยนะครับมีแร่ธาตุสูงด้วยดังนั้นไข่ผำจะทำให้ร่างกายท่านผู้ชมเป็นด่างมากขึ้นการที่มีแร่ธาตุสูงแมกนีเซียมแมงกานีสบอรอนสังกะสีทองแดงจะทำให้เข้าไปในร่างกายแล้วเลือดท่านผู้ชมจะเป็นด่างเซลล์มะจะไม่ชอบถ้าเกิดท่านผู้ชมกังวลอยู่นะครับว่าจะเป็นมะมันจะล้างความเป็นกรดออกไปเพิ่มความเป็นด่างเข้ามาแล้วที่สำคัญกลัวว่าจะเป็นลิ่มเลือดกลัวว่าจะเป็น white plaque white clot โอเมก้า 3 จะทำหน้าที่ละลายลิ่มเลือดให้ท่านผู้ชมโดยที่ไม่ใช่ยาท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะมันคืออาหารธรรมชาติที่มีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือดเหมาะมากๆสำหรับคนที่กังวลอาการต่างๆที่ทุกคนตอนนี้กำลังเป็นอยู่เพราะฉะนั้นมันน่าจะอยู่ได้นานอีกเหตุผลหนึ่งสำคัญคือมันใช้ง่ายมันใช้กับอาหารหวานได้ใช้กับอาหารคาวได้ใช้ใส่เครื่องดื่มได้ใช้ใส่ขนมได้ใช้ใส่ได้ทุกอย่างเพราะว่ารสชาติมันจืดแต่จะมีกลิ่นของความเป็นไข่ผำเล็กๆหอมมากๆไม่เหมือนกับสาหร่ายสาหร่ายใช้กับของหวานไม่ได้เพราะมันคาวใช่ไหมครับแต่นี่มันเป็นสาหร่ายน้ำจืดบางคนบอกไม่ใช่สาหร่ายมันเป็นพืชธรรมดาเป็นพืชน้ำจืดที่เล็กๆเป็นไข่ๆนะคล้ายๆไข่กุ้งเวลากัดก็จะกรุบๆเหมาะสำหรับการใส่เครื่องดื่มเอามาปั่นเอามาใส่ลาบใส่ตำใส่ยำอร่อยมากเลยแต่ขอให้ลวกนิดนึงถ้าไม่มั่นใจแต่ถ้ามั่นใจแล้วว่าได้ของดีที่ไม่มาจากแหล่งเจือปนสารเคมีท่านผู้ชมสามารถกินสดได้เลยนะครับใส่ข้าวคลุกกับข้าวกินสดเลยกับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยแล้วเอาไปใช้ได้จริงโค้ชแบงค์นักวิทยาศาสตร์ชะลอวัยฟื้นฟูสุขภาพเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ superfood เป็นอะไรที่ดูแลคุณได้เปลี่ยนชีวิตและยูเทิร์นสุขภาพท่านผู้ชมได้ครับ